สวัสดีทุกคนวันนี้ผมจะซื้อลอตเตอรี่ 80 บาทนะฮะ จากแอปเป๋าตังนะครับ เขาให้ซื้อได้แล้วนะ เดี๋ยวจะลองซื้อให้ดูนะฮะ โอเค เพื่อนๆเปิดเป๋าตังมาเลยนะครับ แอปเป๋าตังผมปิดไปก่อนนะครับ กดปิดปั๊วนะฮะ ทีนี้นะครับมันจะอยู่ในเมนูของด้านล่างนะครับ การบริการนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะ ที่ wallet ของเพื่อนๆต้องมีเงินก่อนนะครับ ไม่งั้นซื้อไม่ได้นะ 80 บาทนะครับ ก็กดเข้าไปเติมเงินนะครับ วิธีเติมเงินก็เดี๋ยวบอกคร่าวๆนะครับ ก็คือกดเข้าไปนะฮะที่ wallet นะครับ แล้วก็ไปก๊อปตัวเลขนะครับ แล้วก็เอาตัวเลขไปใส่ที่แอปธนาคารนะครับ แล้วก็โอนเข้าไปที่ wallet นะฮะ จากนั้นมันก็จะเข้าในระบบแค่นี้เองง่ายๆนะครับ โอเค ไปต่อกันเลยนะฮะ เรามาที่บริการนะครับ กดเข้าไปเมนูอยู่ไหนเมนูอยู่ข้างบนนี้ครับ ลิ้นพันกันเลยครับ ขออภัยอยู่ตรงนี้นะฮะ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเพื่อนๆกดเข้าไปเลยปุ๊บ มาแล้วฮะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เราซื้ออย่างแบบไหนได้บ้างนะครับ ก็คือสามารถซื้อที่แผงนะครับได้เลย หรือว่ากดเลขได้เลยนะครับ อันนี้ก็สามารถสแกนซื้อสลากได้นะครับ อันนี้ขอละไว้ก่อนนะ เพราะว่าผมไม่ได้ทำนะครับ ผมซื้อจากแผงได้เลยนะครับ ไปที่แผงก่อนละกัน กดเข้าไปนะฮะ ทีนี้ก็จะเจอสลากมากมายนะครับ เพื่อนๆก็ไล่หาเอาแบบนี้นะครับ วิธีแรกนะฮะ ไล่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 แบบนี้นะครับ เห็นไหม กับ2นะครับ ก็ สามารถปัดมาทางนี้ครับ ไปที่ร้านค้านะฮะ ก็เลือกร้านค้ามาเลย หรือว่า search ชื่อร้านค้าก็ได้นะครับก็จะเจอเหมือนกัน เดี๋ยว ลองกดสักร้านนะครับร้านนี้รวยโชคใช่ปะ กดเข้าไป ดูร้านค้าของรวยโชคนะฮะ คุณรวยโชคก็จะมีสลากอยู่ในมือนะครับ กี่อันนะครับ นี่เยอะแยะมากมายนะครับ เราก็สามารถกดเลือกได้เลยนะครับ สมมุติชอบเลขไหนก็กดเลือก ปึ๊บ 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 เลือกหลายอันก็ได้ครับ เข้าระบบแล้วนะครับ แบ็กกลับไปนะครับ ไปดูร้านอื่น แล้วก็ไปช็อปไว้แบบเนี้ย ช็อปไว้ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ผมกด back กลับมาเนาะ back กลับมาก่อน ทีนี้เราก็มาดู ในชำระเงินครับ ทีเนี้ยเวลาเรากดใส่ตะกร้านะครับ มันจะขึ้นเวลาเห็นไหม นะครับ ว่ามีเวลา 15 นาทีให้เราโอนเงินไปให้ร้านค้านะครับ ไม่งั้นเขาก็จะปล่อยฉลากของเรา ปล่อยลอตเตอรี่เรานะครับ ทีนี้ก็จะมีบอกว่าคุณเนี่ยใส่ตะกร้าไว้ 5 ใบนะฮะ เห็นไหม 5 ใบนะครับ ลองเลือกชำระเงินปุ๊บ เห็นไหมครับ มาแล้วครับ ทีนี้เราก็สามารถกดนะฮะ จ่ายตังค์ มันก็จะให้ตัด wallet ได้ทีเดียวเลยครับ ง่ายมากๆ แค่นั้นเองครับ วิธีคร่าวๆนะครับ โอเค ถ้า เฮ้ย จะเอาออกนะครับ มัน 400 บาท สมมุติเรามีตังค์ไม่ถึง เราก็กดเอาออกได้นะ ปุ๊บ ลบไป เอาออก เอาออก เอาออกก่อนนะฮะ ยังไม่เอาเลขนี้นะครับ เห็นไหม อันนี้กดเพิ่มก็ไปช็อปต่อได้ครับ เห็นไหม ผมไปช็อปต่อ เห็นไหม กลับมาหน้านี้ ทีนี้ลองมาพิมพ์ดูบ้างนะครับ พิมพ์เลขเลย 1 2 3 4 5 6 มีไหม ค้นหาเลข เฮ้ย ไม่มีครับ ไม่มีครับ ไม่มี ไม่มี 1 2 3 4 5 6 นะครับ คิดว่ามีนะฮะ เห็นไหม ไม่มีนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค โอเค ก็ล้างค่า จริงๆเวลาจะแก้นะครับ เพื่อนๆก็ใช้วิธีลบจากท้ายไปหน้าดีกว่าครับ ลบเอาแบบนี้นะครับ ถ้าไปแก้ทีละตัวเนี่ย เลขมันจะรันผิดนะครับ อาจจะซื้อผิดเลขก็ได้นะครับ โอเคครับ มีวิธีแค่นี้เองนะครับ ง่ายๆ ส่วน ไอ้สแกนเนี่ยยังไม่เคยทำนะครับ เมื่อซื้อเสร็จแล้วนะครับ เรากดไปที่สลากนะครับ มันก็จะเจอฉลากของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองซื้อสักใบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวหาร้านก่อนนะครับ โอเค ผมช็อปได้แล้ว 1 ใบนะครับ เดี๋ยวจะลองจ่ายตังค์ให้ดูเลยนะครับ ตรงนี้ต้องเซ็นเซอร์นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมถูกรางวัลที่1 เพื่อนๆจะตกใจเนาะ เนี่ยเพื่อนๆก็มาที่ชำระเงินนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นข้อมูลนะครับ แล้วก็เงินที่เหลือนะครับ ถ้าเราเติมตังค์ไว้แล้วเรากดชำระเงินมันก็จะตัดไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกดชำระเงินให้ดูนะครับ ปุ๊บ ใส่รหัสก่อนนะครับ นี่ครับ พอกดเข้ารหัสมันซื้อให้เลยนะครับ เห็นไหม มาแล้วครับ อย่างรวดเร็วเลยนะครับ โอ้โห อย่างเร็วนะฮะ ทีนี้ก็ไปกดดูฉลากนะครับ มันจะอยู่ในไอ้นี่ของเรานะครับ ข้อมูลของเรานะครับ ในตะกร้าเรานั่นแหละ นี่ครับ มันจะอยู่ในหน้าสลากของฉันนะครับ ผมต้องเบลอร์นะ เดี๋ยวทุกคนจะเห็นเลขผมนะครับ เนี่ย แค่นี้เองครับ ง่ายมากๆนะครับ เราสามารถ เนี่ย ไอ้ตรงนี้คือสแกนเก็บนะครับ ผมขออนุญาตละไว้ก่อนนะครับ ผมไม่รู้จริงๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูอื่นๆบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ คำว่าอื่นๆนะครับ กดเข้าไปครับ ก็จะมีประวัตินะครับ การซื้อนะครับของเรานะครับ แล้วก็ประวัติขึ้นเงินนะครับของเรานะครับ แล้วก็เราผูกบัญชีได้นะครับ ผูกบัญชีแต่มันต้องเป็นกรุงไทยไงนะครับ อันนี้ผมไม่มีบัญชีกรุงไทยก็เลยไม่ได้ผูกนะครับ แล้ววิธีการรับเงินนะครับ รับเงินรางวัลเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกทีนะ ถ้าผมถูกรางวัลนะครับ อันนี้ผมไม่สามารถพูดได้จริงๆ แต่ว่าที่ผมหาข้อมูลมาก็คือเราสามารถที่จะรับเงินผ่านธนาคารกรุงไทยที่เราผูกบัญชีไว้นะครับ แต่ว่าเสียค่าธรรมเนียมนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เราสามารถ ขอรับตัวลอตเตอรี่จากร้านค้านะครับ แล้วก็เอาไปขึ้นเงินเองได้เหมือนกันนะครับอันนี้เอาไว้ผมถูกก่อนแล้วผมจะรีวิวให้ดูเนาะผมเห็นแต่ในข้อมูลแต่ว่าเรายังไม่ได้ทำจริงก็เลยยังไม่รู้ว่าทำยังไงเนาะเอาแค่ซื้อก่อนแล้วกันนะครับ ถ้ามันถูกเดี๋ยวรีบมาทำคลิปให้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆรีบๆไปซื้อนะครับ เดี๋ยวมันจะหมดก่อนนะครับ 80 บาทหายากมากๆนะ ถ้าไปซื้อข้างนอกนะครับ โอเค ตามนี้ครับ สวัสดีครับ